โรงเรียนวัดยางสุทธาราม กิจกรรมกลางแจ้ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆน่ารักทางบ้านนะคะมาพบกันวันนี้ที่กลางแจ้งของโรงเรียนวัดยางค่ะเด็กๆมีคุณครูตุ๊และก็มีคุณครูอะไรคะ
คุณครูแพมค่ะ คุณครูแอมค่ะ คุณครูอูค่ะ คุณครูเบนค่ะ คุณครูฟ้าค่ะ คุณครูแป๊กค่ะ
อ่าพวกเราทั้งหมดนะคะจะมาชวนเด็กๆเล่นเกมชื่อว่าเกมโยนบอลลงแก้วค่ะเด็กๆซึ่งเรามีอุปกรณ์อะไรคะ
นี่เลยค่ะคุณตุ๊
อ่าอะไรคะลองหยิบมาดูสิแบบ
นี่ค่ะ
อ่าเป็นเม็ดนะคะอย่างนี้อ่านะคะเราจะมาเล่นเกมกันดูซิว่าจะเกมอะไรอ่ะถัดมาค่ะ
อ่า ขวดน้ำค่ะ
อ่าขวดน้ำวันนี้เราไม่มีกลวยนะคะเด็กๆเราใช้ขวดน้ำแทนนะคะแล้วก็จะมี
ถ้วยสองใบค่ะ
อ่าดูนะว่าจะมีอะไรบ้างอ่าและสุดท้าย
แก้วที่มีบอลค่ะ
อ่านี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะเด็กๆเราต้องไปอบอุ่นร่างกายก่อนพร้อมไหมคะคุณครู
พร้อมค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกายค่ะไปเลยอ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาอบอุ่นร่างกายท่าแรกพร้อมกันนะคะเราจะเขย่งปลายเท้านับขึ้นสิบครั้งค่ะเด็กๆขึ้นลงสิบครั้งนะคะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเสร็จแล้วท่าที่สองนะคะเราจะเตะขานะคะเริ่มจากขาข้างขวาก่อนแล้วก็ยื่นแขนขวาไปข้างหน้าค่ะอ่านับสิบนะคะช้าๆพร้อมกันนะคะอ่าพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเปลี่ยนข้างค่ะขาซ้ายนะคะพร้อมกันเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าท่าที่สามนะคะท่าที่สามเราจะมาหมุนแขนไปข้างหน้านะคะอ่าพร้อมกันนะคะอ่าเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแล้วก็หมุนไปข้างหลังสิบครั้งนะคะนับพร้อมกันเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแล้วก็ท่าสุดท้ายนะคะเราจะสะบัดมือแล้วก็วิ่งเหยาะๆอยู่กับที่นะคะพร้อมนะคะนับสิบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวครบแล้วแข็งแรงหรือยังคะ อ่าพร้อมไหมเอ่ยอ่าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเล่นเกมพร้อมกันค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ อ่าพร้อมแล้วเรามาฟังกติกานะคะเวลาเล่นเกมโยน บอลลงแก้วใช่ไหมคะคุณครูจะมีแก้วแล้วก็มีลูกบอลที่ผูกติดกับแก้วนะคะกติกาก็คือให้เด็กๆแต่ละคนเหวี่ยงลูกบอลได้หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะออกแรงเหวี่ยงบอลไปข้างหน้าแล้วก็เอาแก้วรับอ่าคุณครูสาธิตไม่ได้เลยนะคะอ่าคุณครูก็ทำไม่ได้เลยค่ะอ่าอย่างนี้นะคะแต่ว่าเมื่อกี้คุณครูผิดนะคะเพราะว่าคุณครูทำสามครั้งอันนี้ไม่ผ่านนะคะต้องคนละหนึ่งครั้งถ้าใครทำหนึ่งครั้งได้แต้ม เข้าลูกบอลโยนเข้าในถ้วยแก้วก็จะได้รับเหรียญไปหนึ่งเหรียญใส่ใน ถ้วยของแต่ละเกมแต่ละทีมนะคะอ่ะให้เลือกทีนี้ ทีม B จะเอาสีอะไรคะ
เอาสีเหลืองก็ได้ค่ะ
อ่าสีเหลืองก็จะได้เป็นเหรียญสีเหลืองนะคะทีม A อ่าสีชมพูค่ะอ่า เอาอ่าเด็กๆเอา ลูกแก้วไปวางที่เก้าอี้ของตัวเองเลยค่ะ อ่าเดินอะไรมานี่กันเลยค่ะ อ่าวางนะคะ อ่าแล้วกลับไปยืนที่เดิม อ่าเดี๋ยวค่อยไป เมื่อได้สัญญาณเล่นนะคะให้คนที่อยู่ข้างหน้านะคะวิ่งมาถึงที่เก้าอี้แล้วก็ออกแรงจับลูกบอลอย่างนี้นะคะเบี่ยงหนึ่งครั้ง อ่าถ้าลงแบบนี้ให้ไปหยิบเหรียญของตัวเองสีเหลืองใส่ในถ้วยแล้วก็วิ่งกลับไปที่หาเพื่อนแตะมือหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะให้คนที่สองนะคะอย่างนี้นะคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่าพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมแล้วคุณครูจะกำหนดเวลาให้นะคะทีมละ สามนาทีอ่าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ อ่าสู้ๆค่ะ อ่าหันหน้าไปหาเพื่อนเลยค่ะ อ่า อ่าหนึ่งครั้งนะคะอ่าหนึ่งครั้ง อ่ารอบที่สองนะคะ รอบที่สองเริ่มแล้วนะคะ อ่ารอบที่สองนะคะ อ่ารอบสุดท้ายรอบที่สามนะคะ อ่าหมดเวลาค่ะ เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่าทีนี้เราจะมานับแต้มด้วยกันอ่าเรียนเรียนเชิญกรรมการค่ะมาช่วยตัดสินค่ะอ่ะเรียนเชิญครูนิวค่ะ อ่าทีม A ค่ะทีม A ค่ะทีม A ค่ะ ทีม A ค่ะ อ่าทีม A นะพร้อมกันเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าหมดหรือยังคะหมดหรือยังคะ แอบไปป่ะคะ อ่าแปดอ่า ตบมือให้ค่ะตบมือให้ทีม A จำได้นะคะแปดใช่ไหมคะแปดเหรียญอ่าทีม B ทีม B นะพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดหรือยังคะ หมดแล้วอ่าทีมไหนชนะ เอ อ้าวเดี๋ยวให้คุณยุ้ยมอบรางวัลนะคะกับรางวัลของคนเก่งทั้งหลายค่ะเด็กๆต่อไปเด็กๆก็จะได้รับรางวัลจากคุณครูของเราสาวสวยแสนงามชื่อว่าคุณครูอะไรคะ
คุยค่ะ
อ่าคุณยุ้ยนะคะเรียนเชิญค่ะเป็นรางวัลค่ะ
ค่ะ เป็นของที่มีประโยชน์นะคะ ดื่มแล้วร่างกายแข็งแรงนะคะเด็กๆ ดื่มแล้วจะมีพลังในการเล่นเกมค่ะ
เอออย่างนี้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะทีม A ค่ะทีม A ค่ะ
เอามาเลยค่ะมาเลยค่ะทีมเอนะคะ ผู้ชนะนะคะ
อ่า
ไปเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ทีมบีถึงจะแพ้ก็ได้รางวัลนะคะ
โอ
รางวัลปลอบ้ใจเหมือนกันเลย
ค่ะ
นมมีประโยชน์ ดื่มแล้วร่างกายแข็งแรง โอเค เก่งมาก ๆ เลยค่ะ
เก่งมากๆค่ะ อ่าส่วนเด็กๆทางบ้านนะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกเล่นกับคุณครูนะคะ หาอุปกรณ์ง่ายๆในบ้านค่ะ มาลองโยนนะได้ทั้งสายตาได้ทั้งกล้ามเนื้อด้วยนะคะ แล้วส่งคลิปมาให้คุณครูได้ชื่นชมกันนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้พวกเราคุณครูทุกคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ